หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา นะครับเดินทางมาตรวจงานนะครับงานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ความคืบหน้านะครับตั้งแต่สร้างมานะครับเริ่มยกเสาเอกเสาโทนะครับวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับมาจนถึงวันนี้นะครับนี่ เด้อนะครับนี่ มาครั้งก่อนเพิ่งจะเทพื้นนะครับชั้นสองนะครับ มาครั้งนี้นี่ยกเสาเทเสานะครับชั้นที่สองนะครับ ว่าจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ เด้อมันไม่ถนัดนะครับเป็นพระนะครับ แต่ก็อยากให้ญาติโยมนะครับหรือครูบาอาจารย์นะครับผู้ที่รอคอยนะครับดูความคืบหน้านะครับได้เห็น ความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับ ใส่เหล็กแน่นเอียกเลยนะครับนี่ ชั้นที่สองนะครับกำลังเทเสานะครับนี่ นะครับ ดูโยมเขาขึ้นนี่ง่ายเหลือเกินนะครับแต่ว่าพระ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เด้อขออนุญาตนะครับ ค่อยๆนะครับ เหยียบได้อยู่บ่นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย บ่ได้เนาะ โอ้มองได้ มองได้ละเหยียบได้เนี่ยละนี่
เหยียบเล็กใกล้ครับ
โอ้ โอ้ยจะเป็นบ่คือให้เด้อครับ ตึ๊บ ขอโทษขออภัยนะครับมัน ไม่ถนัดนะครับ พระเดชพระคุณนะครับมาดูแลงานตลอดเลยนะครับนี่ ยังครับ กำลังดึง ดึงสลิงบ่ครับนี่ โอ้ขออนุญาตครับผมบ่รู้จักครับ เด้อนี่นะครับนี่ ดึงสลิงให้มันตึงนะครับขอโทษขออภัย นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยเด้อ นี่นะครับกำลังดึงสลิงเอาตามปกติให้งานโหลดเด้อเดี๋ยวสิเบิ่งดอก ใส่ตัวดึงนี่นี่บ่
นี่ครับตัวน้ำเงินนะครับ
โอ้ดึงทีละจักเส้นบานนี่ คันเสียบไฟแล้วมันสิจืดหรอบ่ จนตึงหุ่นละเตียง อันดึงเลยจักเส้นละนี่แต่ดึงมานี่
เดี๋ยวจะฟังเลยนะครับ
เหรอ ซุปนั่นแล้วมาแล้ว อันขันพร้อมแม่นบ่บานดึงแล้ว ขันน็อตพร้อมบ่ มีแนวขันอยู่แล้ว
ครับเดี๋ยวอะไรตัด
เด้อนะครับนี่
มีแต่มาเก่า
นะครับนี่ช่างนะครับเล่าให้ดูนะครับนี่เอาย่ามได้สิอันกดไฟเหรอนี่หรือ
ไฟอยู่ครับไฟมา
เอาไฟผมมา <laughs> มาแล้วนะครับไฟนะครับนี่ นี่บ่ โอ้มัน เป็นระบบไฮดรอลิกตัวนี้เนาะ เด้อนะครับนี่กำลังดึงสลิงนะครับให้มันแน่นข้างในนะครับ สลิงยึดไว้นะครับนี่ จะมีปูนพิเศษนะครับเทเข้าไปนะครับ โอ้ ก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับนี่ ดึงมาแล้วนะครับรอบๆนี่นะครับนี่ ดึงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่เหลือไม่มากเท่าไหร่ก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับกับผมอาตมาภาพนะครับ เห็นแต่ตามบ้านตามอะไรไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ งานก่อสร้างนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้ได้ช่างกล้องพิเศษนะครับ เน้นที่หน้าตานะครับนี่ <laughs> โอ้แซวกันอยู่เรื่อยนะครับ หลวงพี่แม็กนะครับมาทำหน้าที่ช่วยถ่ายภาพนิ่งให้นะครับ เด้อนี่นะครับนี่กำลังเทเสานะครับ เสาสูงปานไหนหือนี่เหรอ สี่เมตร นะครับเสาสูงสี่เมตรนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นช่วงเทเสานะครับ ชั้นสอง นะครับเทไปหลายต้นแล้วนะครับบางต้นก็แกะแบบออกเรียบร้อยแล้วนะครับบางต้นก็ยังติดแบบอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพความคืบหน้านะครับงานก่อสร้าง โรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับนี่ อันนี้ท่านเทปูนหรือบ่หือนี่หือ
บ่บ่ครับผม
กำลังสิเทบ่
แม่นครับ
ซุ่มใดเทมาแล้วนี่
ไอ้ตัวผมรื้อแล้วก็พันเขาไว้
โอ้สิเทที่เอาพร้อมกันเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับกับผนังอิฐ
เอาใส่รถยกมาเทคือเก่าบ่
ครับ
โอ้นะครับนี่ไม่ใช่ง่ายๆเด้อนะครับนี่พร้อมกับด้วยผนังนี้นะครับนี่ ผนังลิฟต์นะครับนี่ใส่แบบแน่นหนาเลยนะครับ โอ้ เอาคือใส่หนาให้เถอะเล็ก คือใส่หลายเถอะเล็ก
ในแบบเพิ่นแนวนี้ครับ
แนวแบบแนวนี้
ครับ
โอ้ยว่ามันก่ออีซื่อๆกับพ่อได้ยังนี่
บ่ครับ
ป๊าดนะครับนี่ โดยเฉพาะข้างล่างนี่นะครับนี่ แน่นเอียกเลยนะครับเหล็กนะครับ โอ้ นะครับเป็นฝานะครับฝาลิฟต์นะครับตรงที่จะขึ้นมานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนะครับเมตตา มาดูแลงานก่อสร้างนะครับนี่ โอ้เบิ่งข้างพี่จังเห็นเนาะครับเนาะ
ปาดนะบ่ครับ
เบิ่งข้างพี่จังเห็นเนาะครับว่าเพิ่นเอาเข้าจังไดเนาะ
อ่า
โอ้ ระบบไฮดรอลิกนะครับนี่ดึง
ข้างไง
สลิงให้มัน
ฮะ
โอ้ก็ใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ยลงหอน
บ่แม่นน้อยๆเนาะแถมยังมี สลิงอีกข้างในอีกเนาะ ปานเฮ็ดสิบชั้นเนาะครับเนาะความหนาเนาะ มันสามารถต่อขึ้นอีกได้อีกไหมอีกแม่นบ่คันสิเฮ็ดต่อไปแม่นบ่ครับนี่
สามารถต่อได้
ต่อได้ติ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เพิ่นมาเทเสาดนแล้วบ่ครับพระเดชพระคุณนี่ครับนี่
ไปก่อน
เพิ่นมาเทเสาตัวนี้อันหลายมื้อแล้วบ่ครับนี่
เสามื้อนี่บ่
แม่นครับผม
เสา
มาตอนนั้นยังบ่ได้เทนะก็แต่เทพื้นซื่อๆนะ บางสองสามมื้อนี่บ่ครับ
สองสามมื้อนี่แหละ
สองสามมื้อนี่ติ นี่นะครับนี่เสาที่เทแล้วนะครับนี่
ผมก็ลืมจักมื้อเลย
<laughs> แต่ว่าเทพร้อมกันแม่นบ่ครับมื้อเดียวกันแม่นบ่ครับ
ฮะ
เทพร้อมกันแม่นบ่ครับซุ่มแล้วๆนี่
ต้องแทบ เที่ยวความ
อ๋อ นะครับนี่กำลังช่างกำลังจะยึด สลิงนะครับนี่ ยึดไปหลายเส้นแล้วนะครับ
ทางนี้แล้วแล้ว
ข้างนี้แล้วๆที่ครับนี่บ่ตัวสีเทปูนเอาปูนกอกลงไปนี่
นี่นะแต่ว่าว่าว่าท่านเทได้อยู่
มันได้ใส่ปูนที่ครับ
แม่น
นะครับได้ยินหลวงพ่อวินัยนะครับบอกว่ามันเป็นปูนพิเศษนะครับ เทลงไปมันจะไหลไปได้ง่ายๆนะครับ เข้าไปเชื่อมด้านในให้เต็มนะครับ นู่นนะครับกำลังจะยึดสลิงนะครับให้ตึงนะครับนี่ โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ
ไปอยู่อยู่ตั้งท้องมัน
หืม
อยู่ตั้งท้องอยู่บางกลางมันบ่ได้ยินเสียงเสียงเลย ได้ยินแต่เสียงดังปัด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 
เสียงสลิงกันตีครับ
เสียงสลิง
โอ
ดังปัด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 
้ โอ้ฝนลิ่นๆมาแล้วเด้อฝน <laughs> นะครับตึงสลิงให้แน่นนะครับนี่ด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับอุ้ย จนว่าลันเนาะ จนลันจังพ่อตี นี่นะครับตึงสลิงให้แน่นนะครับ เด้อ โอ้ย นะครับฝนตกลินๆมาแล้วนะครับนี่ ขอโทษขออภัยนะครับ ยัง ล่มบ่ ฝนตกมาแล้วนะครับนี่ กับผมอาตมาภาพก็ตั้งกล้องไว้ที่วิหารลานธรรมวัดบ้านเก่าบ่อด้วยนะครับ ถ่ายครูบาอาจารย์อยู่หวั่นใจอยู่มีคนเก็บให้ไหมเนาะนะครับนี่ เด้อขอโทษขออภัยอย่าไปตกที่วัดบ้านเก่าบ่อเด้อให้ตกที่อื่นเด้อฝนเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยญาติโยมนะครับครูบาอาจารย์ทุกฝ่ายนะครับร่วมกัน ออกปัจจัยนะครับ โดยเฉพาะนะครับโยม อ่า
คือบอกดังแต่จะซื้อยังกัน
คุณโยมอมรรัตน์ปทุมเจริญผลนะครับนี่
คือบอกดังแต่ซื้อยังมาสั่น
<laughs> นะครับเป็น เจ้าภาพหลักให้นะครับถวายปัจจัยมา สิบล้านบาทนะครับมาให้ ก่อสร้างเพื่อให้เป็นโครงสร้างก่อนนะครับ แต่ว่าจำนวนที่จะสร้างอย่างอื่นนะครับโดยเฉพาะอุปกรณ์การแพทย์นะครับ โอ้จำนวนมากเลยนะครับ เด้อ นะครับพอดีคุณโยมถวายมาสิบล้านบาทนะครับก็เลยได้มาสร้างนี่นะครับ ขึ้นโครงสร้างนะครับ ไม่รู้จะถึงหลังคาหรือเปล่านะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ตลอดถึงญาติโยมนะครับครูบาอาจารย์นะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ สร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับไว้ดูแล รักษานะครับพระภิกษุสงฆ์ผู้ป่วยนะครับตลอดถึง ญาติโยมนะครับ ที่นี่นะครับนี่สองชั้นนะครับ ตอนแรกก็เหมือนเล็กๆนะครับแต่พอสร้างขึ้นมา โอ้ ใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ตรงกลางนี่จะเป็นที่ นะครับกระจกนะครับนี่ มีพนักกระจกนะครับไม่รู้เรียกพนักหรือเรียกอะไรนะครับนี่ ตรงนี้นะครับจะมองเห็นด้านล่างนะครับเพื่อให้อากาศมันโปร่งนะครับ เด้อ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับนี่ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูกิติโกศลนะครับเมตตามาดูแลงาน นะครับที่นี่ประจำประจำนะครับพระเดชพระคุณ นะครับปฏิญาณไว้นะครับว่าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับจะดูแล งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธแห่งนี้นะครับไปจนกว่างานจะเสร็จนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> วันนี้ได้ช่างกล้องพิเศษนะครับมาแต่ไกลแสนไกลนะครับกว่ากุฏิอุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ไม่สบายนะครับ เจ็บบริเวณตานะครับตาเป็นขุยนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สูงพอสมควรนะครับอยู่บนนี้นะครับมองไปเห็นไกลเลยนะครับนี่ ข้างๆกันนี้นะครับโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ ข้ามถนนถนนเล็กๆนะครับถนนซอยนะครับนี่ บริเวณที่กับผมอาตมาภาพยืนอยู่นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ความคืบหน้า